สลัดอร่อยจัง โอ้ขอบใจนะแท็บฉันไม่รู้ว่ามีผักกาดติดอยู่ที่ฟัน ถ้าฉันแปรงฟันมันก็น่าจะหลุดออกมา ฉันสงสัยจังว่าการใช้แปรงสีฟันอย่างถูกต้องนั้นทำยังไง เป็นความคิดที่ดี เราสามารถไปหาแปรงสีฟันที่อยู่ในปาก ฉันต้องมีปีก
ยืนยันปีก
เอาละออกไปสำรวจกันเถอะ เปิด Blippi Station Blippi Mobile พร้อมออกผจญภัยแล้ว ได้เวลาย่อส่วนแล้วเข้าไปในป่ากันแล้ว ย่อส่วนแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ในปากแล้ว ใช่เลยแท็บส์เราต้องการวิธีทำความสะอาดฟัน มีอะไรให้แปรงช่วยไหม หวัดดี ฉันชื่อ Bill Brushy แล้วเธอล่ะ สวัสดี ผมชื่อ Blippi ครับ และนี่คือแท็บส์ผมอยากรู้ว่าการแปรงฟันให้สะอาดด้วยแปรงสีฟันนั้นทำยังไง อ๋อ <laughs> พวกเธอถามถูกคนแล้วล่ะ ขึ้นมาสิ ฉันจะแสดงวิธีที่ดีที่สุดในการแปรงฟันให้สะอาด ได้เลยครับ คุณ Bill Brushy ครับ บนขนแปรงนั่นคือยาสีฟันใช่ไหมครับ ถูกเพง มันจะช่วยให้ฟันแข็งแรงและปราศจากเศษอาหาร เอาละนี่คือวิธีแปรงฟันอย่างถูกต้อง ไปที่ด้านหน้ากันก่อนเลย ก็แค่แปรงวนๆแบบนี้ที่ฟันทุกซี่ ว้าว <laughs> เอาละด้านหน้าเสร็จแล้วไปที่ด้านหลังกันต่อเลย หมุนแล้วก็พลิกด้าน วนเป็นวงเล็กๆหมุนเอาละมาหมุนเป็นวงกันอีก
ไป
หมุนหมุนแล้วก็หมุน ส่วนนี้คือฟันกราม ฉันเรียกพวกมันว่าจอมเคี้ยว เพราะพวกมันใช้เคี้ยวเป็นหลัก ฉันรู้แท็บการแปรงฟันก็คล้ายการนั่งรถไฟเหาะ ว้าว ฉันคิดว่าฉันได้คำตอบสำหรับคำถามแล้ว การใช้แปรงสีฟันอย่างถูกต้องนั้นทำยังไง แปรงทำความสะอาดฟันโดยการแปรงที่ด้านหน้า ด้านหลัง และระหว่างฟันทุกซี่ โดยหมุนเป็นวงกลมเล็กๆ เราจะสามารถขจัดเศษอาหารทั้งหมดออกจากซอกระหว่างฟัน เพื่อให้ฟันสะอาดหมดจด อัปโหลดคำตอบเลยแท็บ ขอบคุณที่ช่วยนะ Blippi และแท็บอย่าลืมแปรงฟันวันละ2 ครั้ง ครั้งละ2 นาที เพื่อฟันที่ขาวสะอาดเป็นประกาย แน่นอนครับ ขอบคุณที่แสดงให้พวกเราดูนะครับ คุณบรัชชี่ ลาก่อนครับ